สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 27 กันยายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับวันนี้เราเจอกันในช่วงสายๆแบบนี้ กับเรื่องราวที่น่าสนใจ2ช่วงเวลานะครับในช่วงแรกของรายการจะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเรื่องราวของบสย.นะครับหรือว่าบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม กับโครงการ ผลักดัน SME Small Biz นะครับมูลค่า 1,200 ล้านบาทเพื่อเป็นการช่วยผู้ที่ประกอบอาชีพรายย่อยอาชีพอิสระอาชีพออนไลน์แท็กซี่แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณกิตติพงษ์ บุรณศิริรองผู้จัดการทั่วไปสายงานกลยุทธ์และผลิตภัณฑ์บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.ในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้ครับวันนี้เรื่องของกรมอนามัยก็สนับสนุนให้ทารกให้กินนมแม่ตั้งแต่แรกเกิดเลยทีเดียวนะครับเหตุผลคืออะไร พูดคุยกับนายแพทย์โอราลิก มุสิกวงศ์ผู้อำนวยการกองอนามัยมารดาและทารกกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับในช่วงรู้กินรู้ใช้ครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ดำเนินภารกิจธนาคารเพื่อสังคมในการมุ่งมั่นปลูกฝังการออมอย่างมีคุณค่ามาอย่างต่อเนื่องและยาวนานนะครับโดยมีการใช้กระปุกออมสินเป็นสัญลักษณ์เพื่อสื่อ ถึงการออมเงินแล้วก็ยังเป็นของที่ระลึกจากทางธนาคาร ที่ลูกค้าสามารถจดจำได้นะครับและในโอกาสที่วันที่ 31 ตุลาคม 2566 นี้จะเป็นวันออมแห่งชาติทางธนาคารออมสินได้จัดการประกวด การออกแบบกระปุกออมสินในหัวข้อที่ว่ากระปุกออมสินเพื่อความยั่งยืนนะครับซึ่งจะชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมทั้งหมด 400,000 บาทด้วยกันโดยมีการแบ่งการประกวดออกเป็น2ประเภทนะครับคือประเภทสวยงามและก็ประเภทนวัตกรรมสร้างสรรค์ส่วนผู้ที่สนใจสามารถส่งเข้าประกวดได้นะครับเป็นการเปิดกว้างสำหรับบุคคลทั่วไปผลงานที่ส่งเข้าประกวดตลอดจนผลงานที่ได้รับรางวัลเนี่ยนะครับธนาคารก็จะนำไปพิจารณาเพื่อใช้เป็นรูปแบบในการผลิตกระปุกออมสินในโอกาสต่างๆต่อไปนะครับผู้ที่สนใจสามารถ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th ทั้งเงื่อนไขทั้งการส่งผลงานและก็การดาวน์โหลดใบสมัครนะครับส่วนการส่งผลงานสามารถส่งได้ทางอีเมล gsb กระปุก contest สะกดตรงตัวนะครับ gsb กระปุก contest เป็นภาษาอังกฤษ @gsb.or.th หรือจะส่งได้ด้วยตนเองก็ได้นะครับที่ฝ่ายสื่อสารองค์กร อาคาร 3 ชั้น 5 ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นะครับ สามารถเริ่มส่งได้ตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน จนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะครับส่วนการประกาศผลจะประกาศในวันที่ 20 ตุลาคม 2566 นะครับทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th และทาง Facebook นะครับ GSB Society ครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบ box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินจำนวน1รางวัลนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง SMS พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข 422 1075 422 1075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้1ท่าน1รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมทั้งผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง SMS เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละ1ท่านนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีและนอกจากนี้นะครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามจะตามมานะครับ ธนาคารออมสินครับได้ออกแคมเปญพิเศษสำหรับสลากออมสิน2ปีนะครับซึ่งมีให้เลือกออมทั้งแบบที่เป็นใบสลากแบบเดิมหรือว่าจะเป็นสลากดิจิทัลก็ได้นะครับออมสบายลุ้นสนุก โดยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลมูลค่ารวมทั้งสิ้น80ล้านบาทนะครับซึ่งบุคคลธรรมดาหากได้รับดอกเบี้ยและเงินรางวัลแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้ออกแคมเปญพิเศษกับสลากออมสิน2ปีซึ่งมีให้เลือกออมทั้งแบบที่เป็นใบสลากแบบเดิมแล้วก็แบบสลากดิจิตอลนะครับออมสบายลุ้นสนุกกับรางวัลมูลค่ารวม80ล้านบาทซึ่งผู้ฝากนะครับถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็สามารถเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วก็เงินรางวัลแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่า สลากออมสิน2ปีซึ่งมีให้เลือกออมทั้งแบบใบสลากแบบเดิมหรือว่าจะเป็นสลากดิจิตอลก็ได้เนี่ยนะครับธนาคารออมสินได้ออกแคมเปญพิเศษออกมาคือออมสบายลุ้นสนุกนะครับมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลมูลค่ารวมทั้งสิ้น80ล้านบาทด้วยกันคำถามคือผู้ฝากถ้าเกิดว่าเป็นบุคคลธรรมดา เมื่อได้รับดอกเบี้ยกับเงินรางวัลแล้วเนี่ยนะครับคำถามคือต้องเสียภาษีหรือไม่ต้องชำระภาษีหรือไม่นะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 26 กันยายนจากจังหวัดชัยนาทครับขอแสดงความยินดีกับคุณพานุวัฒน์กิ่งโกศลนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องราวของบสย.หรือว่าบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมนะครับ ได้เร่งขับเคลื่อนนโยบายของรัฐให้ SME เนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้โดยร่วมมือกับทางธนาคารออมสินในการเสริมสภาพคล่อง SME นะครับ พูดคุยกับคุณกิตติพงษ์บุรณศิริรองผู้จัดการทั่วไปสายงานกลยุทธ์และผลิตภัณฑ์บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณกิตติพงษ์ครับ
สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับอยากให้บสย.เนี่ยพูดถึงโครงการล่าสุดนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ทางบสยและกับธนาคารออมสินนะครับ
ครับ
ช่วยกัน ขับเคลื่อนช่วยเหลือผู้ประกอบการอาชีพอิสระนะครับพ่อค้าแม่ขายหรือพี่วินมอไซค์นะครับเพื่อให้ได้ตัวสภาพคล่องในการที่จะต่อยอดทางอาชีพนะครับ
ครับ
ในส่วนของโครงการนี้นะครับตัวบสยเองเนี่ยเรามีโครงการเรียกว่า SME Small Biz นะครับเป็นโครงการที่เราจัดสรรวงเงินเนี่ยตอนนี้เข้ามาที่
ฮะ
1,200 ล้านนะครับ
ครับ
ตัววงเงินตรงนี้บสยเนี่ยเราค้ำประกันให้สูงสุดถึง10ปีนะครับแล้วก็ต่อรายเนี่ย
ครับ
ไม่เกิน 200,000 นะครับ
ครับ
ในส่วนของโครงการค้ำประกันของบสยนะครับแต่ที่พอเรามาร่วมกับธนาคารออมสินปั๊บเนี่ยในส่วนของเราเราก็ค้ำประกันเต็มวงเงินให้นะครับ
ครับ
แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ของโครงการออมสินเลยเนี่ยก็คือว่าให้วงเงินกู้สูงสุดสำหรับพี่น้องนะครับวงเงินสินเชื่อเนี่ยก็คือ 100,000 บาทนะครับ
ฮะ
แล้วก็สามารถที่จะให้ผ่อนนานๆเลยได้สูงสุดถึง8ปีนะครับ
โอ้โห
96งวดนะครับก็เรียกว่าตัวเบากันเลยทีเดียว
ครับครับ เบาฮะเบาเลยเบาจริง
ผ่อนนะครับ ครับแล้วก็ส่วนของดอกเบี้ยนะครับในแง่ของธนาคารออมสินคิดแค่
ๆครับ
1% ต่อเดือนนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็น ตัวโครงการสินเชื่อของธนาคารออมสินที่มีบสยเป็นผู้ค้ำประกันนะครับ
ครับ
ให้กับทางพี่น้องอาชีพอิสระได้ครับในการที่จะประกอบอาชีพครับผม
อืม ครับกลุ่มนี้เนี่ยนะครับคำว่าอาชีพอิสระนอกเหนือจากอะไรนะฮะ อาชีพอิสระขับรถใช่ไหมฮะขับรถตู้รถอะไรพวกนี้
ครับเพราะ ได้ครับอาชีพอิสระพี่วินขับรถผู้ขับขี่รถสาธารณะนะครับ
ฮะ
พี่วินมอไซค์นะครับผู้ประกอบธุรกิจการค้าออนไลน์เป็นต้นนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็พ่อค้าแม่ขายก็สามารถเข้าถึงสินเชื่อตรงนี้ได้ครับ
อ๋อครับเป็นพ่อค้าแม่ขายในเหมือนออนไลน์หรือว่าในตลาดทั่วไปฮะ
ในออนไลน์ก็ได้ตลาดทั่วไปก็ได้ครับ
เอาได้หมดเลยเหรอฮะอ๋อ
ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นในจุดเริ่มต้นถ้าจะเข้าโครงการนี้ต้องทำยังไงฮะคุณกิติพงศ์ฮะ
ครับตอนนี้มี2ช่องทางในการที่จะติดต่อนะครับ1 ก็คือติดต่อผ่านธนาคารออมสินได้เลยนะครับธนาคารออมสินก็จะมีช่องทางทั้งสาขาก็ดีนะครับแล้วก็ไมโม่ที่ธนาคารมีให้ทางผู้ประกอบการใช้บริการอยู่นะครับ
ครับ ครับ
2ก็คือในช่องทางของบสยนะครับเราเองก็มีตัว2ช่องทางที่สะดวกมากๆก็คือทาง call center ของเรานะครับ
ครับ
028909999 นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็น LINE แอดนะครับ TCG First นะครับ
ครับ
TCGFIRST นะครับ TCG First ก็จะเป็นตัวช่องทาง LINE ของบสยที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยต้องการติดต่อขอรับคำปรึกษาหรือสอบถามข้อมูลเนี่ยได้หมดนะครับ
ครับ
ครับผมก็จะเป็นช่อง
ครับติดต่อทางใดทางหนึ่งก็ได้นะฮะทีนี้
ถูกต้องครับ
คือคำว่าอาชีพอิสระเนี่ยคุณกิติพงศ์โอ้โหมันตีความหมายกว้างมากเลยนะฮะ
ครับครับใช่ครับ จริงๆเนี่ยอาชีพอิสระเนี่ย ถ้าเราสโคปให้ชัดขึ้นนะครับก็เช่นอย่างที่ผมเรียนเบื้องต้นก็คือพ่อค้าแม่ขายอันนี้พี่น้อง
อืม อันนี้ใช่ชัดเจนละ
ผู้ประกอบอาชีพได้เลยนะครับสอง
ครับ
พี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับหรือพี่ขับแท็กซี่นะครับพี่ที่ขับรถสาธารณะต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเข้าถึงนะครับ
ครับ ไรเดอร์ได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับก็คือเป็นอาชีพอิสระเหมือนกันใช่ครับ
ได้เหมือนกันอืม อ๋อครับแต่
แล้วก็ ครับเชิญครับแล้วก็
เชิญนะเชิญต่อเชิญต่อ
คือผู้ประกอบธุรกิจ ค้าออนไลน์ก็ได้เหมือนกัน
ครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองเข้าไปตรวจสอบตัวเองดูก่อนก็ได้ใช่ไหมฮะโดยหลักการ
ใช่ครับสอบถามตัวคุณสมบัติได้กับธนาคารหรือกับบสย.ก็ได้ครับ
ฮะฮะ ครับซึ่งวิธีการตรวจสอบเนี่ยเข้าไปทางแอปพลิเคชัน MyMo ของออมสินก็ได้หรือบสยก็ได้
ครับ ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะครับพอตรวจสอบเสร็จปุ๊บถ้าเรามีคุณสมบัติปั๊บเนี่ยการอนุมัติวงเงินจะอนุมัติเต็มจำนวนไหมฮะหรือว่าขึ้นอยู่กับว่าความจำเป็นอะไรยังไง
คือหนึ่งก็คือตัววงเงินในการพิจารณาสินเชื่อเนี่ยวงเงินสูงสุดเนี่ยตอนนี้ต่อโครงการเนี่ยไม่เกิน 100,000 นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวผู้ประกอบการที่จะได้วงเงิน
ครับ
100,000 หรือไม่หรือวงเงินเท่าไหร่เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับตัวศักยภาพของผู้ประกอบการความต้องการสินเชื่อของเขาด้วยนะครับว่าเขาสามารถที่จะรับภาระตัวดอกเบี้ย
ครับ อ่า
1% ได้ไหมนะครับก็ในส่วนของความต้องการจริงๆวงเงิน
ครับ
ได้ที่เท่าไหร่นะครับอาจจะไม่ต้องการเยอะเพราะว่าพอวงเงินใหญ่ตัวค่างวด
อืม ฮะ ดอกเบี้ย
ก็จะสูงนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกนิดนึงในส่วนของบสย.นะครับสำหรับตัวโครงการค้ำประกันที่ทำกับธนาคารออมสินเนี่ยใน2ปีแรกเนี่ยบสย.ฟรีค่าธรรมเนียมให้ด้วยนะครับ
ครับ
ก็คือมีภาครัฐเข้ามาช่วยชดเชยก็ทำให้ผู้ประกอบการค่อนข้างตัวเบาทีเดียวนะครับ
อืมครับเอ๊ะจำเป็นต้องระบุวัตถุประสงค์ไหมฮะคุณกิติพงษ์ฮะ
จริงๆเนี่ยวัตถุประสงค์ของการขอสินเชื่อก็คือเพื่อประกอบธุรกิจนะครับหรือเพื่อ
เพื่อประกอบธุรกิจอืม
ใช่ครับหรือเพื่อทำกิจการการค้าใช้ภาษาง่ายๆเลยครับไม่ได้ซีเรียสอะไรครับเพื่อที่ให้รู้ว่าเรามาทำอาชีพของเราเท่านั้นเอง
ครับ อ๋อครับ ทีนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังกล้าๆกลัวๆอยู่คือหลักการของบสยเนี่ยคำว่าเราค้ำประกันให้เนี่ยหมายความว่ายังไงฮะตรงนี้
คือจริงๆเนี่ยต้องเรียนก่อนว่าในสองมิติที่ให้ทางพี่น้องได้เข้าใจง่ายคือหนึ่งเวลาผู้ประกอบการหรือเราเนี่ยบางทีไปขอสินเชื่อหรือ
ถ้าไปคนเดียวนะดูดีเดินเข้าไปเลยอืม
บางทีไปเนี่ย เขาก็จะถามพี่มีบุคคลค้ำไหม
อ่าใช่ครับ
แล้วบางทีโดยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยการที่เราจะไปเอ่ยปากกับใครก็ค่อนข้างจะไม่สะดวกนะครับ
ครับ
<laughs> ภาครัฐเองเนี่ยเราก็จะมีตัวบสยเนี่ยเป็นนายประกันให้ก็คือนึกถึงหลักประกันนะครับก็นึกถึงบสยนะเราก็จะเข้าเป็นนายประกันให้กับ
ครับ อืม
พี่ๆน้องๆผู้ประกอบอาชีพนะครับให้เข้าถึงสินเชื่อได้ง่าย
ครับ อ๋อพูดง่ายว่าถ้าเกิดสมมติผมเข้าโครงการนี้ปั๊บเนี่ยผมไปที่ธนาคารออมสินธนาคารก็จะเป็นตัวพิจารณาก่อนอันดับแรกเลยใช่ไหมฮะว่าผ่านไม่ผ่านยังไง
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถ้าเกิดผ่านปุ๊บก็ให้บสยค้ำประกันให้เลยจบเลย
บสยก็จะส่งมาแจ้งบสยเองคุณสมบัติพื้นฐานของเราเนี่ยก็
ครับ
ส่วนใหญ่ธนาคารจะพิจารณาร่วมกันอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้น พอผ่านปุ๊บเนี่ยบสยพิจารณาแล้วก็ส่วนใหญ่บสยค้ำให้หมดครับเพราะ
อ๋อ
เรายินดีที่จะช่วยเหลือพี่น้องที่หลักประกันไม่พออยู่แล้ว
อ๋อครับครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าท่านไม่มีคือถ้าเกิดคนที่เหมาะสมคือคนที่ไม่มีหลักประกันไม่มีคำค้ำประกันให้ทำนองเนี้ยนะฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
อืมครับโอ้อย่างนี้มัน
ไม่มีที่ดินไม่มีอะไรต่างๆที่จะไปค้ำประกันเงิน
ครับโอ้โหเริ่มเลยไปครับเนี่ย
อ๋อตอนนี้เริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้ว <laughs> ทำ
พี่น้องสามารถที่จะสอบถามหรือสมัครได้เลยครับ
ครับวงเงินทั้งหมด 1,200 ล้านบาทเราไม่จำกัดพื้นที่ใช่ไหมฮะทั้งประเทศเลย
ตัววงเงินค้ำประกันตอนนี้ไม่จำกัดพื้นที่ครับก็สามารถที่จะเข้าได้ทั่วประเทศครับ
ครับ ครับลองดูกันแล้วกันเพราะว่าในต่างจังหวัดในมีอะไรเนี่ยอาจจะเข้าไปคุยกับทางธนาคารออมสินได้สะดวกหน่อยก็เชิญเลยนะฮะอันนี้ฮะ
ครับผมยินดีครับตัวโครงการนี้ผมเรียกว่าเป็นโครงการที่น่าจะทำให้ลดภาระตัวหนี้กับพี่น้องโดยเฉพาะบางทีเรามีภาระหนี้ข้างนอกภายนอกนะครับ
ครับ ครับ
เราก็สามารถ
นี่นอกระบบนะฮะเอาตรง
เข้ามาใช่นี่ระบบตรงๆเลยเราก็สามารถที่จะ
อืม
มาขอสินเชื่อผ่านตรงนี้ได้ดอกเบี้ย 1% เนี่ยเมื่อเทียบกับภาระหนี้นอกระบบเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะ
โอ้โห
ช่วยเหลือพี่น้องได้ดีทีเดียวครับ
1% ต่อเดือนก็ปีละ12เอง
ใช่ครับจริงๆมันเป็น flat rate นะครับอาจจะ
flat rate ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอาจจะมีสูงกว่านี้นิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมว่าเรียกว่าคุ้มก็ประหยัดเลยล่ะ
ก็ยังต่ำอยู่ดีนะฮะ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับน่าสนใจเราคาดหวังโครงการนี้ยังไงครับคุณกิติพงศ์ครับ
จริงๆเนี่ยเราโครงการที่เป็นวงเงินค้ำประกันของเราที่ตั้ง 1,200 ล้านเนี่ยก็เรียกว่าอยากจะใช้ให้ครบเลยนะครับ
ครับ
ก็ถ้าช่วยได้มากเท่าไหร่ก็ยินดีครับซึ่งเป็นภารกิจจริงๆการค้ำประกันหรือเป็นนายประกันเนี่ยเป็นบทบาทและภารกิจหลักของบสย.โดยตรงแล้วที่จะช่วยเหลือพี่น้องครับ
ครับมาพูดถึงโครงการนี้แล้วน่าสนใจนอกจากโครงการที่ร่วมกับธนาคารออมสินแล้วเนี่ยเรามีการร่วมมือกับสถาบันการเงินอื่นด้วยไหมฮะคุณกิติพงศ์ครับ
ครับต้องเรียนว่าในแง่ของตัวบสย.เองนะครับเราเป็นพันธมิตรกับทุกสถาบันการเงินเรียกว่าในประเทศเลยนะครับที่ปล่อยสินเชื่อเพื่อ
ครับ
SME หรือผู้ประกอบการนะครับดังนั้นเนี่ยเรามีโครงการค้ำประกันที่กับพี่น้องคนตัวเล็กนะครับอาชีพอิสระนะครับแล้วพี่น้อง SME ที่ต้องการต่อเติมเสริมทุนหรือต้องการลงทุนในธุรกิจเนี่ยเราก็ค้ำประกันให้นะครับตอนนี้เรามี
ครับ
โครงการหลักๆเนี่ยหนึ่งก็คือตัวโครงการเรียกว่าบสย.เข้มแข็งSME เข้มแข็ง
ฮะ
วงเงิน 50,000 ล้านอันเนี้ยเป็นโครงการเข้าสู่ระยะที่10ที่ดำเนินการอยู่นะครับซึ่งเราเนี่ย ได้รับการสนับสนุนผ่านทาง งบทางรัฐบาลเนี่ยให้สนับสนุนผ่านทางบสย.มานะ
ครับ
โครงการนี้ก็จะช่วยเหลือพี่น้อง SME ที่ต้องการสินเชื่อตั้งแต่ 10,000 ถึง 40 ล้านนะครับ
อืม
เรามีโครงการย่อยๆที่ช่วยเหลือผ่านบสย.เช่นอย่างตัว SME Small Biz อย่างที่เมื่อกี้ทางคุณประพัฒน์ได้กรุณาได้สอบถามตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะ
ครับ
ผ่านโครงการตัว SME เข้มแข็งได้2ก็คือโครงการที่เป็นกลุ่ม SME Startup นะครับซึ่งโครงการ SME Startup เนี่ยสำหรับพี่น้องผู้ประกอบการที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจนะครับแล้วก็อาจจะยังขอสินเชื่อแล้วบางทีธนาคารถามถึงหลักประกันอันนี้เราก็จะมีตัวโครงการนี้ด้วยนะครับ
ครับ
3ก็คือโครงการ SME ตัว Smart One นะครับเป็นโครงการที่วงเงินสูงสุดถึง40ล้านนะครับซึ่งโครงการเหล่านี้บสย.เนี่ย ชดเชยค่าธรรมเนียมประมาณ2ปีถึง4ปีนะครับอย่าง4ปีล่าสุดที่ผมจะนำเรียนก็คือโครงการ SME Smart Green Smart Green เนี่ยเป็นสำหรับผู้ประกอบการที่ขอสินเชื่อผ่านสถาบันการเงินเพื่อมา
Smart Green
ปรับปรุงโรงงานเพื่อประหยัดพลังงานยกตัวอย่างง่ายๆเช่น solar rooftop ต้องการลดพลังงานไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วต้องการการลงทุนแต่ว่าด้วย เงินลงทุนที่อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องหลักประกัน
ครับ
บสย.ก็เข้าไปค้ำประกันให้นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เราฟรีค่าธรรมเนียมให้ถึง4ปีนะครับเป็นการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับอันนี้ก็จะเป็นโครงการใหญ่ๆหลักๆในส่วนของโครงการPGS
อืม
หรือว่าตัว SME เข้มแข็งอีกโครงการหนึ่งที่อยากจะนำเรียนก็คือโครงการดอกเบี้ยถูกก็คือโครงการพรก.สินเชื่อฟื้นฟูนะครับ
ครับ
ที่ขับเคลื่อนโดยทางกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยและบสย.ค้ำประกันเต็มจำนวนเหมือนกันนะครับซึ่งโครงการนี้ก็สามารถที่จะดอกเบี้ยในช่วง2ปีแรกนะครับ
อืม
2% ต่อปีนะครับดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำแล้วก็ในช่วง5ปีเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยธนาคารจะคิดไม่เกิน 5% ต่อปีนะครับแล้วมีบสย.ค้ำประกันด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ตัวผู้ประกอบการเนี่ยเข้าถึงแหล่งสินเชื่อที่ดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำในภาวะที่ทิศทางดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง
ครับ
SME ครับ
อืมครับของบสยเนี่ยนะครับจุดเด่นหรือว่าถ้าเกิดเราประมวลดูแล้วเนี่ยข้อดีของการเข้าร่วมกับทางบสย สำหรับ SME นี่คืออะไรบ้างฮะคุณกิติพงศ์
มีอยู่ด้วยกัน2เรื่องหลักๆเลยนะครับง่ายๆก็คือว่าถ้านึกถึงหลักประกันสินเชื่อเนี่ย
ครับ
นึกถึงบสย.นะครับ
อืมครับ
เราเองเนี่ยก็จะเป็นนายประกันในเรื่องของการค้ำประกันให้กับผู้ประกอบการ SME นะครับเพราะบางทีปัจจุบันเนี่ยพี่น้อง SME เองเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดเรื่อง ที่ดินสิ่งปลูกสร้างหรือธนาคารบอกพี่มีเงินฝากมาค้ำประกันไหมอะไรอย่างนี้นะครับ
ฮะ อ่า ครับ
บางทีเราอยากจะต่อยอดธุรกิจอยากจะขยายหรือลงทุนหรือต้องการเงินหมุนเวียนเพื่อจะออเดอร์สินค้าเนี่ยบางทีเงินเราไม่พอ
ครับ
ทีนี้หลักประกันของผู้ประกอบการหลายๆรายก็มีการไปติดอยู่กับแบงก์แล้วหรือเรียกว่าตึงไปแล้ว หลักประกันไม่พอละ รอบบสย.ช่วยได้นะครับซึ่งเราเป็นพันธมิตรกับทุกสถาบันการเงินอยู่แล้วนะครับก็จะเข้าไปช่วยในเรื่องของสินเชื่อเพื่อธุรกิจได้อันนี้คือประเด็นที่1ที่บสย.เป็นภารกิจหลักด้วยนะครับคุณพิรพัฒน์ที่จะขับเคลื่อนอันที่2เนี่ยบสย.เรามีศูนย์ที่ปรึกษาทางการเงินเราเรียกว่า
ฮะ อืม ครับครับ
FA Center นะครับ
อืม
ศูนย์ที่ปรึกษาของเราเนี่ยเรารับให้คำปรึกษากับพี่น้อง SME ทุก เรียกว่าทุกระดับตั้งแต่พี่น้องผู้ประกอบการรายเล็กนะครับหรือผู้ประกอบการรายกลางหรืออีเวนต์ผู้ประกอบการขนาดใหญ่ที่ต้องการที่จะปรับปรุงโครงสร้างหนี้
ครับ
หรือต้องการที่จะขอสินเชื่อนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยศูนย์ FA Center ของบสย.นะครับก็มีท่านทางผู้บริหารสถาบันการเงินที่ บางท่านเองก็เกษียณไปแล้วนะครับแล้วก็ให้ความกรุณาที่จะเข้ามาใช้ประสบการณ์ความรู้ของท่านเพื่อจะให้คำปรึกษากับพี่น้อง SME นะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะให้คำปรึกษาใน2มิติง่ายๆเลยก็คือว่าบางทีพี่น้องเนี่ยเราอยากจะขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้หรือแก้หนี้กับสถาบันการเงินเนี่ยเราอาจจะนึกไม่ออกว่าเราจะต้องวางตัวโครงสร้าง
อืม
ต้นทุนรายได้อย่างไรเพื่อที่จะคุยสถาบันการเงินและภาษาไหนสถาบันการเงินพอจะเข้าใจ
ครับ
บสย.เราสามารถให้คำแนะนำได้นะครับว่า ด้วยรูปแบบธุรกิจแบบนี้โครงสร้างแบบนี้นะครับท่านควรจะต้องมีการวางมิติในการคุยกับสถาบันการเงินอย่างไรนะครับอันนี้คือข้อที่1เพื่อทำให้เนี่ยพูดพี่น้องบางทีไปคุยธนาคารได้คุยได้โดยภาษาเดียวกันและตรงในแง่ของแนวทางที่ธนาคารจะช่วยเหลือด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือ
อืม ครับ
point ที่1 point ที่2เนี่ย จะเป็น point ที่ผมนำเรียนก็คือประเด็นที่ว่าบางทีพี่น้องอยากต้องการสินเชื่อนะครับแต่บางทีเรานึกไม่ออกเอ๊ะแล้วสินเชื่อประเภทไหนเหมาะสมกับเรา
อืม
ธนาคารไหนบ้างมีโปรแกรมสินเชื่อที่เหมาะสมกับเรานะครับแล้วก็ถ้าเราจะเข้าถึงสินเชื่อเอกสารหรือการเตรียมตัวของเราต้องเตรียมอย่างไรบ้างนะครับบางทีมึนๆนะครับว่าเอ๊ะมันมีหลายเรื่องอ่านแล้วก็จะงงๆก็นึกถึงบสย.นะครับบสย.เองเนี่ยศูนย์ที่ปรึกษาเราก็ให้ความรู้ตั้งแต่การเตรียมตัวนะครับการที่จะต้องสินเชื่อที่เหมาะสมบางทีเราเอาสินเชื่อหมุนเวียนไปลงทุนบางทีเอาสินเชื่อลงทุนมาหมุนเวียนภาระดอกเบี้ยก็ไม่เหมือนกัน
ครับ ใช่ใช่
ก็จะเป็นตัว ภาระให้กับผู้ประกอบการในการเข้าถึงสินเชื่อไม่ถูกวัตถุประสงค์อีกนะครับเรื่องสุดท้ายก็คือบางทีเราไปถึงธนาคารเนี่ยอ้าวธนาคารนี้ไม่มีสินเชื่อให้เรา
ครับ อ้าว
สมมตินะครับก็จะทำให้ท่านเสียเวลาบางทีโดยประสบการณ์ที่เราเจอเนี่ยก็คือลูกค้าหนึ่งรายเนี่ยบางทีต้องสมัครธนาคารถึง4แห่งนะครับ
อืม โอ้โห
เพื่อจะได้สินเชื่อแต่ท่านมาที่บสย.เราจะให้คำแนะนำก่อนเลยว่าสินเชื่อของท่านที่เหมาะสมกับธุรกิจคืออะไร
ครับ
วงเงินที่เหมาะสมควรเป็นเท่าไหร่
ครับ
ธนาคารที่เหมาะสมธนาคารไหนนะครับแล้วก็วิธีการในเข้าการสมัครสินเชื่อเอกสารอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพื่อที่ทำให้ท่านเนี่ยมีความพร้อมมีความรู้แล้วก็มีความเข้าใจเพียงพอที่จะ ติดต่อสถาบันการเงินหรือรวมถึงจะให้เรา refer หรือว่าส่งให้กับสถาบันการเงินนั้นๆก็ยินดีนะครับ
อืม
ก็จะทำให้แบ่งเบาภาระทางพี่น้อง SME ได้ดีทีเดียวครับคุณธีรัตน์ครับ
ครับเพราะฉะนั้นนี่คือภารกิจจริงๆคุยกัน3วันน่าจะยังไม่จบนะฮะคุณกิติพงษ์ฮะภารกิจเยอะมาก
ครับผมครับผม
<laughs> สรุปสั้นๆนะคุณกิติพงษ์ว่าถ้าใครสนใจเรื่องราวแบบนี้เนี่ยควรจะไปติดต่อกับทางบสย.โดยตรงเนี่ยทำยังไงฮะ
ถ้าในแง่ของบสย.นะครับหนึ่งก็คือผ่านทาง call center เราก็ได้นะครับอันนี้ก็สะดวกสุดในช่วงเวลาทำการก็คือ
ครับ
02-890-9999 นะครับอันนี้คือช่องทางที่1ช่องทางที่2เรียกว่าติดต่อสอบถามผ่านทาง Line แอดของบสย.ก็ได้ก็คือ
ครับ
@TCG First นะครับ TCG FIRST First นะครับอันนี้ก็จะเป็น Line แอดที่เมื่อพี่น้องแอดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะสามารถที่จะติดต่อสอบถามหรือนัดหมายกับศูนย์ที่ปรึกษาทางการเงินที่ผมเรียนได้เลยนะครับแล้วก็ช่องทางสุดท้ายอาจจะติดต่อมาที่ถ้าพี่น้องท่านใดอยู่ที่ในพื้นที่หัวเมืองนะครับเช่นเชียงใหม่โคราชอย่างเงี้ยบสย.ก็จะมีศูนย์สาขาเราอยู่นะครับแต่ว่าเนื่องจากองค์กรเราอาจจะมีสาขาจำกัดประมาณสักกรุงเทพ1ต่างจังหวัด10เป็น11นะครับ
ครับ อืม
ถ้าจะแนะนำก็ผ่านทาง call center หรือผ่านทางช่องทางออนไลน์จะสะดวกสุดครับ
อันนี้ดีกว่านะครับจะได้คุยกันในรายละเอียดด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณนะครับคุณกิติพงศ์ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ ครับ
คุณกิตติพงษ์บุรณศิรินะครับรองผู้จัดการทั่วไปสายงานกลยุทธ์และผลิตภัณฑ์บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.นะครับใครสนใจก็ติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้ครับวันนี้เรื่องของ นมแม่นะครับมีคำแนะนำจากกรมอนามัยให้ แม่ควรจะให้นมกับทารกตั้งแต่แรกเกิดเน้นว่านมแม่นะครับตั้งแต่แรกเกิดเลยทีเดียวเพื่ออะไรพูดคุยกับนายแพทย์โอราลิกมุสิกวงศ์ ผู้อำนวยการกองอนามัยมารดาและทารกกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้ออกแคมเปญกับสลากออมสิน2ปีซึ่งมีให้ออมทั้งแบบใบสลากแบบเดิมแล้วก็แบบสลากดิจิตอลนะครับออมสบายลุ้นสนุกโดยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลมูลค่ารวมทั้งสิ้น80ล้านบาทนะครับคำถามคือว่า เงินรางวัลกับดอกเบี้ยเนี่ยถ้าเกิดผู้ฝากเป็นบุคคลธรรมดาเมื่อได้รับแล้วเนี่ยนะครับจะต้องชำระภาษีหรือไม่ ส่งคำตอบมานะครับ SMS 422 1075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ